สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin บ้านดินสมัยใหม่ค่ะ Update บ้านดินสระบุรีฮะเทวาลัยดินขาว สไตล์อโดบีฮะ เป็นบ้านดินหลังที่ เก้าสิบเอ็ด ผลงานของมิสเตอร์เคลแมนนะคะ วันนี้เอามาแนะนำเอามาให้ชมค่ะ เอามาฝากนะคะ ค่ะ เป็นบ้านดินที่สร้างในฤดูฝน ใช้เทคนิควิธีก่อสร้างที่ประยุกต์ ประยุกต์เพื่ออะไรคะ แม้กระทั่งฐานรากก็จะใช้การที่ก่ออิฐมอญเพื่อให้กันชื้นไม่ให้ความชื้นขึ้นมานักดินก้อนแรก แล้วก็ หลายๆเทคนิคค่ะ ที่เอามาใช้รวมกันโดยวัสดุอะไรก็จะเป็นวัสดุสมัยใหม่นะคะ เพื่อให้บ้านดินนะคะ อยู่กับเราได้คงทนถาวรนะ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ บ้านดินหลังนี้ขึ้นหลังคาก่อนก่ออิฐดิน กรณีที่ขึ้นโครงหลังคาก่อน เพราะ สร้างในฤดูฝน ค่ะ มีเสานะคะ บ้านหลังนี้มีเสา บางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ ทำไมบ้านดินมีเสา นี่แหละค่ะ ถึงเป็นบ้านดินสมัยใหม่นะคะ มีเสาเพราะอะไร มีเสาไว้คอยกำกับผนังดิน ไว้ และตอนที่มีผนังดินเราก็มีเหล็กนะคะ มีเหล็กยึดเสียบเสาไว้ ตลอดทุกๆก้อนดิน สามถึงสี่ ก้อน เราก็จะฝากเหล็กไว้ค่ะ เสียบเหล็กไปเป็นชั้นเป็นชั้นไปค่ะ เพื่อให้เขาแน่นแข็งแรงยึดกันนะคะ ก็อ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ หน้าอิฐค่ะ ต้อง ก่อชนเสาทุกก้อนนะคะ ค่ะ เทคนิคต่างๆเล็กๆน้อยๆเราก็ควรประยุกต์ค่ะ ควรที่จะทำวิธีที่ถูกต้องค่ะ บ้านดินเราก็จะได้แข็งแรงตลอดไปนะคะ บ้านดินหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านดินที่มีจุดอ่อนตรงที่ในพื้นที่เนี่ยค่ะ เป็นดินเหนียว ดินเหนียวเนี่ยค่ะ เวลาเขาเจอน้ำเขาจะฉ่ำและพองตัว คือดินเหนียวอ่ะ เขาจะอุ้มน้ำ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ พอทำอิฐดินดิบไปนะ เมื่อแห้งค่ะ แห้งแล้วก็จะแตกร้าวคันทันทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือสร้างในฤดูฝนก็ทุลักทุเลนิดหน่อยนะคะ เจอปัญหาดินเหนียวเข้าไปอีก ก็เลยต้องปรับใช้ในพื้นที่ คือมิสเตอร์เคลแมนเขาก็ ทดสอบดินเหนียวนะคะ โดยเอามาทำอิฐดินดิบ โดยมีการบ่มดิน บ่มดินไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ เอามา เออ แม่เหน่งมีคลิปให้ดูนะคะ โดยที่เอามาทำให้เกิดความแข็งแรง ให้เขาเข้าตัวกันดีก่อนค่ะ อ่า อันนี้คือขยายผลดินเหนียวค่ะ ในพื้นที่ อันนี้ผ่านการทดลองแล้วนะคะ เป็นการต่อยอดของมิสเตอร์เคลแมนค่ะ การทำอิฐดินดิบ ดินดิบจากดินเหนียวนะคะ แม่เหน่งดูคลิปได้นะคะ ก็ลุยๆกันไปค่ะ หน้าฝนก็จะประมาณนี้ค่ะ บ้านดินค่ะ ไม่มีข้อจำกัดนะคะ ไม่มีอุปสรรคนะคะ ฝนตกเยอะ ก็คุมอิฐดินไว้ค่ะ ผ้าใบก็คุมไว้ แต่เนี่ยค่ะ สร้างโดยที่ฐานรากอะไรก็ที่ว่าประยุกต์ก็สมัยใหม่ก็เพราะอย่างเงี้ยค่ะ โดยการทำฐานรากลงเสาลงอะไรก็คือทำแบบแข็งแรงถาวรค่ะ เอามั่นคงเลยค่ะ เพื่อความมั่นใจในการอยู่ อันนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ถือถือว่าประยุกต์นะคะ ก็ไม่ได้เป็นบ้านดินสมัยโบราณ ไม่ได้เป็นบ้านดินแบบเก่าแบบ original นะคะ บางคนก็จะบอกเฮ้ยมันจะอย่างนั้นเลยเหรออ่า อันนี้ก็เลือกได้ค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เนี่ยค่ะ แบบมีเสาก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน ไม่ได้ว่าสร้างไม่ได้ แต่เราจะทำยังไงให้แข็งแรงนะคะ ก็บ้านดินก็มีทางเลือกได้หลายทางค่ะ เจอพายุจะทำยังไงเสียหายก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ อิฐดินดิบก็เจอพายุไปห้าร้อยก้อน แต่สามารถเอาอิฐดินดิบมาผสมทำเป็นก้อนใหม่ได้หรือเป็นดินฉาบได้ค่ะ บ้านดินหลังนี้นะคะ เป็นหลังคาเมทัลชีทลอนสเปนสีขาวค่ะ สีขาวมุกค่ะ อ่า ตัวบ้านก็เป็นสีขาวสวยงามนะคะ ถ้าสนใจผลงานของ มิสเตอร์เคลแมนก็สามารถเดี๋ยวแม่เน่งจะติดเบอร์ไว้หลังคลิปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจแม่เน่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ